ถามข้อมูลกันเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะฮะว่าจะได้เงินหรือเปล่าได้ครับผู้สูงอายุนะฮะที่วงเล็บย้ําเลยฮะผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสรวัสดิการแห่งรัฐอายุ60ปีขึ้นไปจํานวน4.7ล้านคนจะได้รับเงินช่วยเหลือฮะเงินช่วยเหลือมาจากไหนเงินช่วยเหลือนะครับมาจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีการตกเบิกฮะ ตกเบิกรอบแรกก็คือมิถุนายนถึงกันยายนปี63ตกเบิกมา4เดือนอีกครั้งหนึ่งคือตุลาคม63ถึงกันยายน64ให้แบบเดือนเว้นเดือนแสดงว่าตกเบิกอีก6เดือนรวมแล้ว2ครั้งเป็นเท่าไหร่เป็น10เดือนครับ10เดือนนะครับก็จะให้แตกต่างกันนะครับ1คือผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปถือบัตรคนจนและมีไรายได้ต่ำกว่า30,000บาท30,000บาทต่อปีนะครับ ท่านจะได้เดือนละ100บาทตกเบิกมา10เดือนท่านเท่ากับว่าท่านได้1000บาทนะครับส่วนผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนะครับมีไรายได้มากกว่า3 0,000แต่ไม่ถึง10,000นะครับท่านจะได้เดือนละ50บาทคูณ10เข้าไปเป็น500บาทนะครับเท่ากับว่าผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปที่ถือบัตรคนจนก็จะมีเงินเพิ่มเข้าไปนะครับในการตกเบิกครั้งนี้อีก5 0 0ถึง1,000บาทนะครับ 500-1,000ถึงบาทนี้จะโอนให้เข้าไปในบัตรคนจนเลยนะครับโดยอัตโนมัติในวันที่3กันยายนนะครับมิฉะนั้นแล้วพอวันที่3เอ๊ะสงสัยว่าทำไมเงินฉันได้มาเยอะขึ้นเงินที่เยอะขึ้นนะครับก็มาจากตรงนี้แหละครับเอาที่ผมบอกไปนะครับไปรวมกับเงินปกติที่คุณได้ทุกๆเดือนนะครับที่ได้ทุกเดือน200-300เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะได้เพิ่ม500หรือ1,000บาทนะครับ พอโอนให้ในวันที่3กันยายนแล้วนะครับ<อ>เงินก้อนนี้ท่านสามารถเอาไปใช้ร้านทั่วไปก็ได้หรือจะเบิกเป็นเงินสดก็ได้นะครับ<อ>ฟังน่าจะเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ครับถ้ายังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ครับนะ<อ>ผมพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับรู้แค่ว่าผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ3กันยายนนี้เงินไดมันทีของท่านจะได้เยอะขึ้นนะครับแต่ ให้แค่กันยานะก็คือเป็นเงินตกเบิกนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ต่อไปทุกเดือนนะครับ